แม่เลี้ยงเปรต ขอย้อนกลับไปสักประมาณ40กว่าปีเห็นจะได้ ทวดของคุณนุกูลเล่าให้คุณนุกูลฟังว่า ทวดเองนั้นได้รู้จักกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้อยู่ด้วยกัน5คน ผัวชื่อชิด เมียชื่อน้อย มีลูกชาย3คน เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างยากจน ขนาดพ่อแม่ยังต้องอดมื้อกินมื้อ เพื่อเก็บข้าวไว้ให้ลูกกิน เป็นอยู่อย่างนี้มาตลอดหลายสิบปี จนกระทั่งตาชิดและยายน้อย เลี้ยงลูกมาจนโต พอลูกโตก็เริ่มออกหางานทำและมีครอบครัว แยกย้ายบ้านกันไป เหลือแค่สองตายายที่อยู่ด้วยกัน มาวันหนึ่ง ตาชิดแกได้เสียชีวิตลงด้วยโรคประจำตัว ก็เหลือเพียงแต่ยายน้อยที่ต้องอยู่คนเดียวโดยลำพัง ยายน้อยเองก็เจ็บป่วยออดๆแอดๆ ตามภาษาคนแก่ ด้วยความรักลูกและคิดถึงลูก ยายน้อยก็เที่ยวเดินทางไปหาลูกๆ แต่ยายน้อยไปหาลูกคนไหน ลูกก็จะไล่ให้ไปหาลูกอีกคน แกไปขออาศัยนอนกับลูกด้วย ลูกก็ให้แม่นอนหน้าบ้าน ให้ข้าวบูดๆเน่าๆแม่กิน เพื่อหวังว่าจะได้ไล่ให้แม่ไปจากบ้านพวกเขาเร็วๆ แถมด่าว่าแม่รักลูกลำเอียง หาว่าแม่จนคอยมาเบียดเบียน แถมพูดให้เจ็บช้ำน้ำใจ ลูกบางคนก็ว่าแม่มาขอสตางค์ แล้วก็ตบตีแม่ ไม่อยากให้แม่เข้าไปในบ้านของเขา เพราะอายครอบครัวภรรยา สรุปแล้วไม่มีลูกคนไหนเลยที่จะดูแลยายน้อย ยายน้อยแกน้อยใจ เลยกลับมาบ้านแล้วก็ได้แต่นอนร้องไห้ น้อยใจในบุญวาสนาที่ไม่สามารถพึ่งลูกคนไหนได้เลยสักคนเดียว ยายน้อยเองก็ได้แต่เสียใจ แต่ด้วยความเป็นแม่ก็ยังเฝ้ารอลูกทุกค่ำคืนวัน ด้วยความหวังว่าสักวันจะมีลูกคนไหนกลับมาหาแกบ้าง แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีลูกคนไหนกลับมาหาแกเลยสักคนเดียว จนคืนหนึ่ง ขณะยายน้อยนอนหลับอยู่ และก็คิดถึงลูก อยู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างตกมากระทบหลังคาบ้าน ลักษณะเหมือนมีแผ่นอะไรสักอย่างมาฟาดที่หลังคา ยายน้อยแกก็เป็นคนที่ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว เพราะอยู่มาคนเดียวจนชิน ยายน้อยก็เปิดประตูออกมาดูที่หน้าบ้าน ยายน้อยถึงกับตัวชาเย็นเฉียบ เพราะสิ่งที่แกเห็นเป็นเหมือนคน ตัวผอมสูงๆเท่าต้นตาล แล้วมองลงมาที่ยายน้อย แล้วก็มีเสียงร้องวีดวีด แล้วไม่ได้มาตัวเดียว แต่มันมาถึง3ตัว ร้องโหยหวน บอกว่าหิว ยายน้อยแกถึงกับยืนร้องไห้ด้วยความรู้สึกถึงคนเป็นแม่ และก็รับรู้ได้ทันทีเลยว่านี่คือลูกชายของแก แกร้องไห้ปานจะขาดใจ ว่าทำไมลูกชายถึงกลับมาหาแม่ที่มีลักษณะแบบนี้ แกรีบเข้าครัวเอาข้าวใส่จานมาให้ แต่ก็ไม่มีลูกคนไหนกินได้เลย เพราะว่าปากก็เล็กเท่ารูเข็ม มือก็จับข้าวไม่ได้ เพราะว่ามือใหญ่เท่ากับใบลาน สิ่งสุดท้ายที่ยายน้อยจะให้ลูกกินได้ คือแกยอมกรีดเลือดใส่ถ้วย แล้วให้ลูกทั้ง3คนได้ดูดกิน พอลูกทั้ง3คนได้กินเลือด ทั้ง3คนก็เดินหายไป วันรุ่งขึ้นตอนเช้ายายน้อยไปใส่บาตรพระ พร้อมกับยายสาและยายขาวเพื่อนบ้าน แถวแถวหน้าบ้านแก พอทุกคนใส่บาตรเสร็จ พระท่านก็ได้บอกว่า โยมน้อย ลูกชายของโยมน้อยเสียชีวิตทั้ง3คนเลยนะ ตอนนี้ศพอยู่ที่วัด เพราะรถไถนาคว่ำตกข้างถนน ยายน้อยได้ฟังดังนั้น ก็ได้แต่ร้องไห้ และพอได้เล่าเรื่องที่แกเจอเมื่อคืนให้พระท่านฟัง เมื่อหลวงพ่อได้ฟัง หลวงพ่อก็เลยบอกว่า พวกเขาคือเปรตที่ทำกรรมไว้กับพ่อกับแม่นะโยม ตอนนี้โยมน้อยไม่ต้องมีห่วงอีกแล้ว โยมน้อยเองก็ไปสู่สุคติได้แล้วนะ เท่านั้นแหละ ยายสากับยายขาวถึงกับมองหน้ากัน พอสิ้นคำพูดของหลวงพ่อ ยายน้อยก็ได้จางหายไปต่อหน้าต่อตา หลวงพ่อท่านบอกว่า เขามารอลูกชายเขาจนจิตสุดท้ายจริงๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เพราะเป็นเรื่องความรักของแม่ที่มีต่อลูกจนวาระสุดท้าย ไม่ว่าลูกจะเลวร้ายแค่ไหน แม่ทำให้ลูกได้เสมอ ขอให้ท่านผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการฟัง และอยากให้ฟังไปในทิศทางของความบันเทิงค่ะ แม่เลี้ยงลูกกี่คนทนทุกข์หนัก เลี้ยงลูกรักเยาว์วัยให้โตหนา เฝ้ากล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูอยู่ทุกครา แม่มองหาปกป้องคุ้มครองภัย แต่ยายลูกเติบโตกลับลืมแม่ ยามท่านแก่ขอย้ำจำได้ไหม แม่ใครเล่าโอบอุ้มคุ้มครองภัย แล้วทำไมลูกทิ้งแม่แก่ทุกทน ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I can see you from behind. You can hear me in your mind.